จะมีสอบใช่ไหมทุกคนแต่ที่นี่ไม่มีสอบแล้วก็ไปเที่ยวหลายเมืองมากไม่ว่าจะเป็นอ่ะเบอร์มิงแฮมลอนดอนวินเชสเตอร์สวัสดีค่ะลอนดอนนะคะเป็นน็กซินปี4ค่ะตอนนี้ก็เรียน Global Business Management อยู่ University of North a m p t ท n ประเทศอังกฤษนะคะ มาถึงประเทศอังกฤษครั้งแรกนะคะตอนนั้นประเทศไทยยังอยู่ในเลดลิตค่ะทุกคนเดินมาถึงก็คือยังไม่ได้ออกไปสู่โลกภายนอกยังต้องไปกักตัวอยู่ที่โรงแรมนะคะแล้วหลังจากออกจากเลสลิตก็สิ่งที่ประหลาดใจมากที่สุดเลยก็คือทั้งที่นี่ปิดเร็วมากความคนไทยอ่ะความเด็กไทยที่แบบสามารถเดินออกไปซื้อเข้าเซเว่นมีอะไรกินน่ะนึกออกไหมคือจะให้ไปเข้าร้านอาหารก็แพงแบบแพงแบบแพงเลยแพงแบบแพงมาก าถึงก็สกิลการทําอาหารก็กระจอกงอกง่อยอะทุกคนแต่มาถึงที่นี่มันก็ได้ทําอาหารเป็นคิดถึงอาหารไทยก็ต้องทําเองอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะที่แบบโคตรจะเป็น culture s h o อ k เลยก็คือคนที่นี่ยชอบเดินสวนคือเดินสวนนี่ไม่ใช่แบบเดินสวนทางกันนะเดินฟาร์คเดินทุกวันคือถ้าเดินออกไปก็คือจะเจอแบบคนพาน้องหมาออกมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยทุกวันแล้วบางทีเป็นหน้าเดิม ก็กลายเป็นความคือเคยชินของเราที่แบบเออว่างก็ออกไปเดินสวนไม่ได้แบบไปเข้าห้างอะไรเพราะห้างปิดเร็วไงการเรียนนะคะก็แต่ต่างจากที่ไทยเพราะว่าพอมาถึงที่นี่นะคะที่ไทยจะมีสอบใช่ไหมทุกคนแต่ที่นี่ไม่มีสอบให้เขียนแต่เอสเซสส่งรีพอร์ตคืองานเป็น,ปน,ปนงานเป็นแบบเปอร์เซนต์ที่แบบร้อยเปอร์เซนต์เต็มไม่มีการแบบคะแนนชงคะแนนช่วยไม่มีก็คือเหมือน แต่คะแนนก็คือแบบเหมือน60 40 50 50เลอะไรอย่างเงี้ยเมืองที่นี่ก็จะคนเอเชียเยอะอาหารจีนอาหารญี่ปุน่นอาหารเกาหลีใครที่ชอบกินนะคะไม่ต้องห่วงว่ามาแล้วจะไม่ได้กินเพราะว่าคนเอเชียเยอะเยอะมากๆส่วนเพื่อนในคลาสก็ก็ยังเป็นคนเอเชียอยู่ค่ะทุกคนก็มีเวียดนามมีจีนแล้วก็มีคนไทยด้วยกันเองอย่างเงี้ยก็ กังวลเลยนะคะว่ามาถึงแล้วจะหาเพื่อนไม่ได้อะไรเงี้ยก็เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราได้พบเจอเพื่อนๆอยู่แล้วด้วยแล้วก็เอเชียเขาเจอมันก็ใกล้ๆกันมันก็สามารถแบบถ้าเราถ้าเราไม่กลัวที่จะเข้าไปคุยกับเขาอ่ะเขาก็ยอมเป็นเพื่อนกับเราอยู่แล้วอืมตั้งแต่มานะคะแล้วก็ไปเที่ยวหลายเมืองมากไม่ว่าจะเป็นอ่ะ เอมิแฮมลอนดอนวินเชสเตอร์ออฟฟอร์ดรวมไปถึงสกอตแลนด์ด้วยนะคะส่วนประทับใจมากที่สุดตอนแรกก็เป็นลอนดอนแต่ว่าไปสกอตแลนด์ชอบสกอตแลนด์มากกว่าเพราะว่าคนคงคงรู้จักอีดินบะเนาะเมืองที่มีธรรมชาติมีภูเขาสวยมากๆที่ชอบสายเนเจอร์น่าจะชอบกันอะไรประมาณนี้ ก็ท้ายที่สุดแล้วนะคะสิ่งที่ไปก็คือเรียนสามบวกหนึ่งค่ะก็คือกลับไปได้รับปริญญาตรีสองใบเต็มๆเลยนะคะเป็นฟูดีกีด้วยคือมาเรียนที่นี่แค่ปีเดียวแต่ว่าเราได้กลับไปสองใบมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วก็ได้แบบหลุดออกจากคอมฟอร์ทโซนแบบเหมือน,นชีวิตเป็นนักเรียนนอกนักเรียน เรียนแบบต่างประเทศอะมันมีอะไรที่ท้าทายแล้วก็คุ้มค่าที่ว่าทุกคนควรควรถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะมาเรียนที่ University of Northampton un ค่ะ